ละครสั้น FC เรื่อง รักหลอกหลอก ตอนแรกจ้า โดนัท เธอได้สูญเสียเพื่อนสนิทไป เมื่อ2 ปีก่อน การ์ตูนเพื่อนของเธอหายสาบสูญไป ไม่มีใครติดต่อได้ และไม่มีใครรู้ข่าวข่าวว่าการ์ตูนนั้นหายไปไหน เธออาจจะยังมีชีวิตอยู่ หรือว่าเธออาจจะตายไปแล้วก็ได้ ไม่มีใครรู้2 ปีแล้วสินะ ที่เธอได้หายตัวไป ฉันหวังว่า เธอจะไม่กลับมาอีก โชคดีนะ การ์ตูน ทั้งการ์ตูนและโดนัท ทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทกัน ตั้งแต่อยู่มัธยมต้น ตอนนี้โดนัทเธอได้แต่งงานมีครอบครัวไปแล้ว และนี่ก็คือบ้านของเธอกับสามี กลับมาแล้วค่ะ อยู่หรือเปล่าคะ ไม่ ยังไม่กลับหรอกเหรอ หรือว่ากลับมาแล้ว จะได้ทำอาหารเย็น อยู่หรือเปล่านะ เธอตามหาสามีจนทั่วบ้าน จนมาที่ห้องนอน เธอเห็นสามีของเธอ มองออกไปข้างนอก เธอก็รู้ได้ทันที ว่าสามีของเธอกำลังคิดอะไรอยู่ นี่ก็ต้อง2 ปีแล้วนะ ยังจะลืมไม่ได้อีกเหรอ ฉันต้องรอไปถึงเมื่อไหร่ นี่ขนาดฉันได้แต่งงานกับเธอแล้วนะไหม เธอก็ยังไม่ลืมการ์ตูนใช่ไหม การ์ตูนกับไม้ทั้งสองคนกำลังจะได้แต่งงานกัน ถ้าเกิดว่าการ์ตูนไม่ได้หายไปเสียก่อน คนที่จะได้แต่งก็คือการ์ตูนไม่ใช่โดนัท การ์ตูน วันนี้เลิกเรียนแล้ว เราไปเที่ยวกันดีกว่านะ ไปนะ ไปกินบิงซูไอศครีม หรือไม่ก็นมปั่นนะมะ ฉันอยากกินมากๆเลยตอนนี้ ไปกับฉันนะ ขอร้องแล้วนะการ์ตูนนะ ขอโทษด้วยจริงๆนะโดนัท พอดีวันนี้เราไปไม่ได้น่ะ ขอโทษนะ ทำไมเหรอ เป็นอะไร ทำไมถึงไปไม่ได้ บอกมาเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นไม่ให้ไป พูดมา พอดีว่าเราน่ะ ช่างเถอะช่างเถอะ ตอบยากขนาดนั้น ไม่ต้องตอบก็ได้ กลัวดอกพิกุลมันจะร่วงหรือไงฮะ เฮ้ย เฮ้ย ดูสิ ดู ดูอะไรเหรอ มีอะไรให้ดู ก็ที่หน้าโรงเรียนนั่นไง ดูสิ โอ้โห หล่อมากเลยล่ะ ฉันจอง เข้าใจไหม คนนี้ฉันจอง โอ้โห หล่อสุดๆไปเลยอะอย่างกับพระเอกหนังเกาหลีโอปป้า และจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะ ฉันจองก่อน ฉันเห็นก่อน ต้องเป็นของฉัน เข้าใจไหมโห สุดยอดไปเลยอะ อุ๊ย เขาเดินเข้ามาแล้ว อย่าบอกนะ ว่าเขาจะขอเบอร์ฉัน ทำยังไงดีเนี่ยโอ้ย โทรศัพท์อยู่ตรงไหนนะเนี่ย โอ้ย เกิดมาไม่เคยเจอใครหล่อขนาดนี้มาก่อนเลย ดูสิ เข้ามาใกล้แล้วอ่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อโดนัทนะคะ เรียนที่นี่ ไม่ทราบว่าคุณมาทำอะไรเหรอคะ หรือว่าจะมาสมัครเรียนเหรอคะ ถามฉันได้นะคะ โรงเรียนเนี้ย ฉันรู้ทุกซอกทุกมุม เปล่าครับ ผมมาหาแฟน อ๋อ อย่างนั้นหรอกเหรอคะ มาหาแฟน ฮะ ใครกันนะ คือผู้หญิงที่โชคดีคนนั้น ว่าม้ากระตุน เฮ้ยอยากเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นจัง ว่าจะน่ารัก สวยเท่าฉันหรือเปล่า อ่ะการ์ตูน หมายความว่ายังไงคะเนี่ย รู้จักกันด้วยเหรอคะ ผมกับการ์ตูนเป็นแฟนกันนะครับ การ์ตูน แม่ผมรออยู่ ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะ โดนัท พอดีฉันว่างมากเลยอะฉันก็อยากไปด้วยนะ ขอไปด้วยคนนะ จริงๆ จะไม่เกะกะ ไม่วุ่นวายเลย อยากไปมากเลย นะนะนะ เอายังไงดีละจ๊ะ ไหม ตามใจเธอเลย ก็ได้จ้า ไปกับพวกเราก็ได้จ้า ไปะ ดีใจจังเลย ใจดีที่สุดเลยเพื่อนของฉัน ว่าแต่ที่นี่ที่ไหนเหรอ ร้านกาแฟ โอ้โห ชื่อเดียวกับฉันเลยนี่นา โดนัท แม่ครับ ผมกลับมาแล้วนะครับ อ้าว หนูการ์ตูนก็มาเหรอจ๊ะเนี่ย มาจ้ะ วันนี้มีเค้กอร่อยมาก แม่เพิ่งอบ ร้อนๆเลยจ้ะ ไปลูกไปลูก ไปนั่งกัน ขอบคุณมากเลยค่ะคุณแม่ วันนี้หนูพาเพื่อนมานะคะ ชื่อโดนัทนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อโดนัทนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ ไปนั่งตรงไหนก็หรอ ข้างบนไหมฉันว่าบรรยากาศดีออกไปะนั่งข้างบนกันเถอะ นั่งรอก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปเอานมเย็น และก็ขนมเค้กมาให้2 ชิ้น โอเคไหม ส่วนฉันชิ้นเดียวก็พอนะคะ แล้วก็โกโก้ปั่นด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ใจดีที่สุดเลยค่ะ ครับ โอ้โห ใจดีแถมหล่อด้วย แฟนใครนะเนี่ย จริงด้วย รอก่อนสิคะไหม ฉันจะไปช่วยถือนะคะ คุณมีแค่สองมือ คงจะถือไม่ไหว ให้ฉันไปช่วยนะคะ ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณอยู่ที่นี่เถอะ ว่าไงจ๊ะ ลูกชาย วันนี้ควงสองเลยนะลูก เสน่ห์ไม่เบาเลยนะเราเนี่ย แม่ก็ใช่ที่ไหนกัน มามาผมช่วยครับ เป็นห่วงฉันเหรอ ไม่อยากให้ฉันถือของหนักใช่ไหมล่ะ เฮ้ย ผู้ชายนะผู้ชาย ร้อยทั้งร้อย ปากแข็งทั้งนั้น ใช่ไหมฮะการ์ตูน ดูสิ แฟนเธออ่ะ อ่อยเก่งมากเลยนะ เฮ้ย นี่ ถ้าเลิกกันเมื่อไหร่ บอกนะ ฉันขอสมัครคนแรกเลย แต่ดูจากแววแล้ว เร็วๆนี้แน่นอน เชื่อฉันสิ เพราะฉะนั้น เลิกได้ก็เลิกนะ เข้าใจไหม เราเพิ่งคบกันนะจ้ายังไม่ได้เลิกหรอก เฮ้ย ฉันเตือนเธอแล้วนะ ดูก็รู้ว่าเขาไม่ได้จริงจัง ผู้ชายแบบนั้นอะไม่เหมาะกับเธอหรอก เชื่อฉันสิ เขาอะเหมาะกับผู้หญิงอย่างฉัน คนอย่างฉันอะเอาอยู่แน่นอน สำหรับเธออะเอาไม่อยู่หรอก เชื่อฉันเถอะ เฮ้ย นานจังเลยเนาะ พูดจนเจ็บคอไปหมดแล้วเนี่ย บอกให้ไปช่วยไปช่วย ก็ไม่ยอม ป่านนี้ก็เสร็จแล้วเนี่ย เฮ้ย อ้าว มาแล้วเหรอคะ ตกใจหมดเลย นั่งตรงนี้สิคะ เก้าอี้ยังว่างอยู่เลยนะ นี่ค่ะ มามา เอาทำไมไม่นั่งล่ะคะ ผมว่าที่นี่มันออกจะแคบไปหน่อยปะการ์ตูนไปนั่งตรงนู้นกันดีกว่า ผมเอาเค้กไว้แล้ว ไปเร็วๆ ส่วนเธอจะนั่งตรงนี้ก็ได้นะ ถ้ารู้สึกว่าลมมันเย็นน่ะ เฮ้ย ไม่น่าชวนมาเลยจริงๆนะเนี่ย รู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรหรอกจ้า เดี๋ยวก็ชิน เขาเป็นคนแบบนั้นเอง ก็ขอแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ ที่จะมาเจออะไรแบบนี้ ผมไม่ชอบเลย ที่จริง ตรงนี้มันก็ไม่ได้เย็นเท่าไหร่นะ ฉันไปนั่งด้วยดีกว่า ปะปะนั่งหลายคนสนุกจะตาย คุยคนเดียวอะเหงาเหงาว่าแต่ ไม่มีเบอร์ไหมล่ะ ฉันขอหน่อยสิ เผื่อการ์ตูนเป็นอะไรที่โรงเรียน ฉันจะได้โทรบอกเธอคนแรกไงนะไลน์ก็ได้ Facebook Instagram Twitter เอามาให้หมดเลยนะ เพราะว่าจะได้รู้ทุกช่องทางไงจ๊ะ ขอโทษด้วยนะ ฉันให้เฉพาะแฟนน่ะ ไม่เป็นไร อย่างนั้นหรอกเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันหาเองก็ได้ เรื่องแค่นี้เอง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ฝากติดตามได้ใน EP ที่ 2 นะคะ